กำลังเชี่ยงไปฟาร์มมาร์คสตรอเบอรี่อยู่กุ้นกำลังย่างไปอันนั้นก็สวนผักกระลำค่ะเจ้าทา,าไปบึ้งกระลำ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 กำลังเป็นหัวสวนกระลำ ไปเก็บพัฟสตอรอเบอรี่เนาะแม่ขาเจ้าไปเก็บเรื่อมจากห้าะมีหลายแนวตัวนั้นนั้นแม่นันส่วนนั้นเลสเบอรี่แม่เจ้ากำลังเก็บเลสเบอรี่อ่บเบอร,บร์นั้นก็แมนสตรอเบอรี่มีกระสวนกระลำอันนั้นกระสวนอั้นมักเล่นสวนนะข้ะเจ้ามาเบางนีก็ ส่วน,นนั้นมักสลีอันนี้ก็ต้ะนนั้นต้นมะขวมะขวะัวอันนี้จะาวชุดไปเลยต้นมะขวกจะเขึ้เท้าเพื่อเลยงนไปเนกี้นี่ย go go g go have to go over there w a over there

เพนมันบูมีฟูดจะแพทมันไหมเงินแพทไปแล้วสกอตเต๋บายบายซียูนะครับ Fraggy! Look at I, don't want I want to pet one. They look so cute. I want to swim with them. Why are they have lily pads when they, there's no frogs over here? That's what I'm asking. There's that frog over there.

เดบินดิบบินเลสเบอรี่อีกประมาณประมาณนั้นอาลอเลยจะอีกประมาณสองสามิศก็ได้มาเก็บเลย ลสเบรรี่ดุสยมากมากอ๋อไอ้เราไมอนีม่นนมังคู้มักค้รวไ้พีไอ้ิม้ังอนมันนี้มันอเามากไปขั้วเามากไปเส่วก็ได้หรือว่เอายออนเซ่เซ่บเดวขั้วเส้นมันหอย It's like a small baby. Yeah. Timmy, over here. Oh. here. Oh.

Stubbing in my bed, reinforce my walls with all these hypotheticals. When it comes to you, no one.